บิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊กเมื่อวันสองวันเนี่ยก็ไปยืนอยู่หน้าปปชนะใส่สูทซะหล่อเลยนะครับ แล้วก็ประกาศอย่างขึงขังขึงขังตึงตังนะครับตามนิสัยคนใต้ ตามนิสัยของนายกสมาคมชาวใต้ บอกว่าผมนี่เป็นคนใต้ ผมไม่หมอบง่ายๆหรอก ไอ้พวกนี้มันจะเอาไอ้โจ๊กให้ได้มันไม่อยากให้ไอ้โจ๊กเป็นผบตรแหมผมฟังแล้วเหมือนการเรียกอะไรหนังสงครามครับ นะสมัยโบราณเขาเรียกว่า เอ่ออะไรนี่เขาเรียกอะไร เอ่อเอ่อ เอ่อระเบิดภูเขาเผากระท่อมอ่าสมัยโบราณนะรุ่นผมนี่หกสิบกว่าแล้วหนังสมัยก่อนโบราณเขาเรียกว่า นะ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะคือเป็นหนังสงครามเลยนะพี่โจ๊กบอกไม่ได้ผมยอมไม่ได้พวกมันจะเอาโจ๊กให้ได้มันไม่ให้ไอ้โจ๊กมันเป็นผบตรเรื่องมันแม่งมีอยู่แค่นั้นน่ะ แม่งจะเอาไอ้โจ๊กอย่างใดอำนาจแม่งอำนาจเถื่อน นะแม่งแบ่งหน้าที่กันทำรวมหัวกัน แบ่งงานกันทำ นะเล่นไอ้โจ๊กอ่านะครับเนี่ยก็คือผมก็ก๊อปอ่าคำพูดของพี่โจ๊กมาผมดูแล้วเหมือนกับพวกหนังสงครามอะสมัยโบราณอะนะเขาเรียกอะไรเนี่ย ระเบิดภูเขาเผากระท่อม พอเมื่อวานนี้ตอนบ่ายๆผมได้รับแจ้งจากนักข่าวมา อาร์ตเอกรัตน์ อาร์ตเอกรัตน์นะครับผู้ประกาศข่าวช่องวัน นะครับแล้วก็มาสัมภาษณ์ผมด้วยเมื่อวานนี้ก็เรื่องบิ๊กโจ๊กเนี่ยแกก็บอกอาจารย์ ผมคุยกับเลขาธิการปปชแล้วปรากฏว่าพี่โจ๊ก ไปถอนคำร้องทุกข์ที่ดำเนินคดีกับ นายกเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเอาตายห่าแล้ว และไอ้ที่ระเบิดภูเขาเผากระท่อมไปแล้วทำยังไงล่ะ โอ้โหต้องทำเอฟเฟกต์กันใหม่แล้วนะครับช้าๆหน่อยนะอ่าเดี๋ยวแม่งเกิดเรื่อง ก็ปรากฏ พี่โจ๊กไปแจ้งความดำเนินคดีกับ ท่านนายกเศรษฐา ได้ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแกได้รับโทรศัพท์จากใครนะฮะ ปรากฏพี่โจ๊กไปยื่นคำร้องขอถอน คำร้องทุกข์ที่ไปร้องเรียนท่านนายกว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเรียบร้อยไปแล้ว อ้าว จากหนังสงครามกลายเป็นหนังชีวิตไปแล้ว กลายเป็นละครน้ำเน่านะครับ นะครับ นะกลายเป็นเขาเรียกอะไร โจ๊กการละครไปแล้ว เอ๊ะทำไมมัน มันจบง่ายจังวะเมื่อวานนี้ยังแบบขึงขังขึงขังแจ้งความจับหมด นายกรัฐมนตรี ก็ต้องแจ้งความจับ นะ ลุงคนหนึ่งนะครับ นะครับก็มีส่วนร่วมในการที่จะสรรหาปปช ผมเป็นคนพาเอ่ออะไรนะคณะกรรมการปปชคนหนึ่งไปพบลุงสุดท้ายคนนี้ก็ได้รับเลือก และคนนี้ก็ไป กราบขอบคุณลุงแล้วเรียบร้อยโอ้โหแฉนายกแฉลุงป้อม ลูกพี่เก่า แฉคณะกรรมการปปช นะที่มีพฤติกรรมน่าจะกลั่นแกล้งตัวเองอะไรทำนองนั้น แฉเพื่อนร่วมรุ่น รุ่นพี่ที่วปอว่าเป็นคนใช้ connection วปอ พาคณะกรรมการปปชคนหนึ่ง นะครับมาพบโจ๊กโจ๊กพาไปหาลุง แล้วลุงบอกไปสมัครเลยหลังจากนั้นได้เรียบร้อยก็มากราบขอบคุณลุง เท่ากับว่าโจ๊ก แฉหมดเลยครับ ไอ้ผมก็หลงดีใจนะครับว่าพี่โจ๊กเนี่ยแกแฉหมดแล้วแกก็คงจะเอาเข้าคุกหมดละ นะปรากฏว่าจากหนังสงคราม วันที่แถลงวันรุ่งขึ้นไปถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่โจ๊กบอกอะไรผมให้ลูกน้องไปถอนแจ้งความนายกไปแล้ว คนก็เลยมองว่าพี่โจ๊ก ทำไมเปลี่ยนใจเร็ว ทำไมหนังมันจบเร็วหนังมันน่าจะมี อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม พี่โจ๊กบอกว่า อี พี หนึ่ง นะครับพี่น้องประชาชนครับพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรกับพี่โจ๊กครับ นะวันก่อนแถลงขึงขังขึงขังสุดท้าย ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่โจ๊กถอนคำร้องทุกข์ของท่านนายกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จุกรูจุกรู มวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าพี่โจ๊กครับ หรือพี่โจ๊กได้รับโทรศัพท์จากใครครับ นะหรือว่าการที่พี่โจ๊กไปยืนแถลงข่าวไปยื่นคำร้องไปประกาศไป ว่าจะ ฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้ เป็นการ เป็นการร้องร้องเรียนหรือเป็นการแถลงข่าวเพื่อ ข่มขู่ ต่อรองให้คนเหล่านั้นเกิดความกลัว นะว่าพี่โจ๊กจะเปิดแผล หลังจากนั้น พี่โจ๊กก็ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วและก็ถอนคำร้องทุกข์หรือเปล่าพี่น้องประชาชนก็เกิดความสงสัยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่โจ๊กนะนะครับเพราะพี่โจ๊กบอกว่าจะแจ้งความจับคนนั้นคนนี้จะดำเนินคดีพนักงานสอบสวนอะไรต่ออะไรต่างๆมากมายพี่โจ๊กไม่ได้รับความเป็นธรรมในสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องมาเรียกร้องข้างนอก นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็เริ่มมีความสงสัย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่โจ๊กพี่น้องประชาชนช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับ นะครับ ถึงพี่โจ๊กนะครับ นะช่วยช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะ นะเอานะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ พี่โจ๊กของเรา นะพี่โจ๊กหวานเจี๊ยบ บางครั้งแกก็ดุดันบางครั้งแกก็หวานเจี๊ยบ นะทำไมแกบุคลิกแกมีหลายอย่างจังบางครั้งก็หวานเจี๊ยบบางครั้งก็ดุดันนะนะครับก็สไตล์ของแกละ แกขวัญใจมหาชนอยู่แล้ว แถลงข่าวเสร็จแกยังถามผู้สื่อข่าวโอเคไหมโอเคไหมแน่นะ แกเป็นไงแถลงดีไหม นะครับน่นะครับมีคนโทรมานะนักข่าวก็เดี๋ยวกูกำลังไลฟ์สดอยู่ อย่าเพิ่งมาขัดลาภกูนะ เดี๋ยวกูโทรกลับไปนะ นะครับเพราะนั้นเรื่องพี่โจ๊กก็เลยทำให้สังคมตั้งคำถามว่าการออกมาแถลงข่าวเป็นการแถลงข่าวเพื่อต่อรองกับผู้มีอำนาจ นะเพื่อให้เปลี่ยนใจแล้วก็ ให้แกกลับไปเป็นตำรวจเหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับเป็นการต่อรองกับผู้มีอำนาจเพื่อจะได้กลับไปเป็นตำรวจเหมือนเดิมหรือเปล่าพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรครับว่าการแถลงข่าว อย่างดุดันจะดำเนินคดีกับนายกพนักงานสอบสวนอะไรต่างๆเนี่ย นะแล้วก็แฉลุงต่างๆเนี่ยนะแฉกปชแฉเพื่อนร่วมรุ่นอะไรต่างๆเนี่ยเป็นการเป็นการ ข่มขู่ บุคคลเหล่านั้นหรือเปล่าเพื่อจะให้คนเหล่านั้นเปลี่ยนใจแล้วก็ ให้แคร์กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหมือนเดิมหรือเปล่าพี่น้องคิดยังไงฮะ เป็นการแถลงเพื่อต่อรองไหมหรือว่าพี่โจ๊กแถลงข่าวเพื่อที่จะ ดำเนินคดีอย่างจริงจังต้องการกระชากหน้ากากลุงมาลุงนี่แหละเป็นคนแต่งตั้งเป็นคนดูแลสวใครจะเป็นสวก็ต้องมาพบลุงอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเท่ากับว่าขบวนการนะครับกระบวนการต่างๆในการที่จะ คัดเลือกสวเนี่ยมันกลายเป็นว่าต้องใช้เส้นใช้สายหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ นะ พี่น้องประชาชนเขาก็ มีความสงสัยกันอยู่นะฮะว่าว่าอะไรยังไงกันนะครับนะก็ฝากพี่น้องประชาชนกันด้วย นะติดตามเรื่องพี่โจ๊ก ขอให้แฉจริงๆนะ แต่ไม่ใช่มาแฉแฉแล้วก็เสร็จแล้วพอได้ประโยชน์ที่พี่โจ๊กต้องการแล้วพี่โจ๊กก็เลิกเลิกลาไปอันนี้ก็นะคนก็ยังมีความหวังกับพี่โจ๊กนะเพราะผลงานที่ผ่านมาเนี่ยสมัยเป็นตำรวจก็ช่วยเหลือประชาชนเยอะ จนได้ฉายาโจ๊กหวานเจี๊ยบอะทุกเรื่องอะใครทำไม่ได้คิดอะไรไม่ออกบอกโจ๊ก นะครับเพราะตอนนี้โจ๊กตกที่นั่งลำบาก นะ ตำรวจก็ไม่ได้เป็นแล้ว เครื่องแบบก็ใส่ไม่ได้แล้ว จากพลตำรวจเอกจากรองผบตร นะเคยมีอำนาจวาสนาตอนนี้ก็ นะไม่มีแล้ว นะครับ พี่โจ๊กก็อ้างว่าถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกพวกนี้ทำเป็นกระบวนการต้องการสกัดกั้นเขาไม่ให้เป็นผบตรอะไรก็ว่ากันไป นะครับนะก็ดูกันต่อไปนะครับว่าพี่โจ๊กแกจะเอายังไงต่อไปก็อยากจะให้แกแฉแล้วก็ นะเอาลุงเอาอะไรต่างๆสมมุติว่าเกี่ยวข้องเนี่ยเอามาติดคุกให้หมดทั้งลุงทั้งอะไรต่างๆติดคุกปปชคนไหนเอ่อที่มาไม่ชอบก็ให้หลุดจากตำแหน่งไปเลยนะพี่โจ๊กนะ เพื่อนร่วม นะครับแล้วก็เห็นบอกจะมี อี พี สองเนี่ยเร่งเลยนะครับดำเนินคดีเลย อี พี สามก็พูดแล้วต้องทำ ถ้าพูดแล้วไม่ทำเนี่ยก็จะเสียแมว นะ อ่าก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดด้วย นะอันนี้ก็เรื่องของพี่โจ๊กนะพี่น้องประชาชนก็ให้ความสำคัญ อ่านะนะครับว่ากันไป นะครับ อ่านะครับนะครับนะครับมีอะไรที่น่าสนใจครับดูและข่าวสารบ้านเมืองวันนี้ <coughs> อืมนะครับ เรื่องคดีเด็กแปดขวบ นะครับเด็กแปดขวบกรณีเชื่อมจิต ก็บานปลายกันไปเรื่อยนะหลายคนก็เรียกร้องสำนักงานพระพุทธศาสนาให้ออกมาจัดการก็ฝากสำนักงานพระพุทธศาสนาดูแลด้วยนะครับเพราะอะไรต่างๆเนี่ย ทั้งพระทั้งแพะเลยออกต้องโดนไล่ออกจากวัด เป็นพระก็ยังไป กราบดงกราบเด็กอันนี้ก็เรื่องสำคัญนะครับอืมนะครับ อืม นะครับมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจครับเดี๋ยวดูนะ นะเดี๋ยวดูนะครับสักครู่นะ นะผมก็ตื่นมาวันนี้ก็งานเยอะนะครับมีเรื่องอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะอืมนะฮะ นะก็อยากรู้เรื่องอะไรก็ว่ากันมาอืม อืม ร้อนหนักนะครับร้อนหนัก